ก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีเพิ่มคนดูไลฟ์สตรีมสดบนแพลตฟอร์ม TikTok ของเรานั่นเองนะครับจะมีวิธีขั้นตอนยังไงเข้ามารับชมรับฟังกันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ SPESMM ไว้ใต้คลิปผมสำหรับใครนะผมที่ดูผ่านคลิป short คลิป reel นะผมก็สามารถสแกน QR Code เข้ามาสู่เว็บไซต์กันได้เลยนะครับ สำหรับใครนะผมที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนหรือสมัครสมาชิกนะผมจะอยู่ขวามือด้านบนนะผมสมัครสมาชิก เพียงแค่กรอกชื่ออีเมล แล้วก็รหัสผ่าน 2 ครั้งนะครับ อย่าลืมติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติกันด้วยนะผมที่สำคัญเลยนะครับสำหรับใครนะผมที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะผมก็สามารถลงทะเบียนด้วยบัญชี Gmail ได้เลยครับพอลงทะเบียนอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็กดเข้าสู่ระบบกันได้เลย หน้าต่างแรกของเว็บไซต์นะผมจะอยู่ที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่นะครับผมส่วนด้านบนก็จะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆนะผมให้เราไปเลือกตรงแพลตฟอร์ม TikTok ของเรานั่นเองนะครับเข้าไปที่หมวดหมู่นะครับผม เพิ่มคนดูไลฟ์สตรีมนะครับผม ราคาถูกนะครับ ในส่วนของบริการเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นอันแรกละกันนะครับ ก่อนสั่งซื้อนะผมก็อย่าลืมอ่านคำอธิบายกันด้วยนะผมที่สำคัญเลยนะครับในส่วนลิงก์นะผมให้เราไปที่หน้าสตรีมไลฟ์สดของเรานั่นเองนะครับ กดแชร์นี่ครับผมก็จะขึ้นคัดลอกลิงก์มาให้นะครับ วางเลย ในส่วนจำนวนนะผมก็คือจำนวนที่เราจะเพิ่มคนดูไลฟ์สตรีมสดของเรานั่นเองนะผมเอาสัก100 คนละกันนะครับค่าใช้จ่ายเพียงแค่ 4 บาทเองเท่านั้นนะครับผมถือว่าถูกมากๆเลยนะครับพอตรวจสอบอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็กดส่งไปได้เลยครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างเขียวๆแบบนี้ผมได้รับการสั่งซื้อของคุณเรียบร้อยแล้วนะผมส่วนนี้ก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะครับหรือว่าเข้าไปดูที่เมนูประวัติการสั่งซื้อได้ครับ สถานะก็ขึ้นนะผมว่ารอดำเนินการนะผมส่วนนี้ก็จะเป็นลิงก์ไลฟ์สตรีมสด TikTok ของเรานั่นเองนะผมนี่ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายของเราผม 4.4 บาทนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นปริมาณที่เราเพิ่มคนดูไลฟ์สตรีมสดไปนั่นเองผม100 คนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นบริการที่เราเพิ่งใช้ไปนะผม สำหรับใครนะผมที่ยังไม่ได้เติมเงินหรือว่ายังไม่มีเครดิตนะผมเข้าไปที่เมนูเติมเงินนะครับ ทางเว็บไซต์ก็จะมีสแกน QR Code True Money Wallet นะผมสำหรับใครนะผมที่เติมเงินผ่าน QR Code นะผมได้รับโบนัสเพิ่มถึง 5% เลยนะผมเพียงแค่เติมเงิน 1,000 บาทขึ้นไปนะครับ True Money Wallet ก็มีเหมือนกันนะผมเพียงแค่เติมเงิน 1,000 บาทเหมือนกันนะผมได้รับโบนัสเพิ่มถึง 2% เลยนะผมถือว่าเยอะมากๆเลยนะผม ถือว่าเยอะมากๆเลยนะผม สำหรับใครร่วมที่มีปัญหาด้านยอดไลค์ไม่ขึ้นหรือว่าเติมเงินไม่เข้าร่วมติดปัญหาต่างๆร่วมเข้าไปที่เมนูตัวช่วยเหลือนะครับเพียงแค่วางเลขออเดอร์ของเราลงไปพิมพ์ข้อความหรือว่าส่งรูปภาพหาแอดมินกันได้เลยครับหรือว่าจะแอดไลน์ตรงขวามือด้านบนนี้ได้ผมก็จะขึ้นสแกน QR code มาแบบนี้นะผมแอดมินก็จะพร้อมตอบทุก 24 ชั่วโมงเลยนะครับในส่วนของเมนูบริการนะผมเข้ามาดูกันได้เลยนะผมมีให้เลือกเรทและราคากันเลยทีเดียวนะครับส่วนขวามือนู่นจะเป็นรายละเอียดของเรทราคาต่างๆนั้นๆนะครับผมนี่ครับเข้ามาดูกันได้เลย ตรงเขียวๆนี่ก็จะเป็นค่าบริการของบริการนั้นๆนะผมถูกใจโพสก็จะมี 27 บาทนะครับผมนี่ครับผม25 บาทนะครับ39 บาทนะครับผมมีให้เลือกหลากหลายเรทราคาเลยนะครับสำหรับใครนะผมที่หาแพลตฟอร์มต่างๆไม่เจอนะผมให้ไปเลื่อนตรงด้านบนสุดเลยนะครับ ตรงซ้ายมือนะผมหมวดหมู่นะผมไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok Instagram นะผมหรือว่า YouTube Telegram นะผมมีให้เลือกหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับTikTok ของเราก็จะมีเพิ่มยอดวิวนะครับผมเพิ่มผู้ติดตามเพิ่มหัวใจเพิ่มบันทึกหรือว่าเพิ่มยอดไลค์แบบรวดเร็วนะผมเพิ่ม story เพิ่มยอดแชร์นะผม หรือว่าจะมีเพิ่มคนดู live stream สดนะครับผมที่เราเพิ่งใช้บริการไปเมื่อกี้นี้นะครับ สำหรับใครร่วมที่อยากจะแนะนำเว็บไซต์ดีๆแบบนี้เพื่อนผมเข้าไปที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับทางเว็บไซต์เขาก็จะให้อัตราค่าคอมมิชชั่น 5% เลยนะผมเพียงแค่กด Copy Link ของเราแล้วก็กดส่งให้เพื่อนๆผมถือว่าเป็นการสร้างรายได้เสริมไปอีกช่องทางหนึ่งเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะผมเดี๋ยวเราไปดูหน้า live stream สดของเราเลยว่าคนดูของเราขึ้นหรือยังนะครับ ตอนนี้มี3คนนะครับผมขอกด refresh 1ครั้งนะครับ นี่นะผมคนดูของเราก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมขึ้นมาเป็น110คนแล้วนะผมถือว่ารวดเร็วมากๆเลยนะครับ สำหรับใครนะผมที่สนใจเว็บปั๊มไลค์เว็บปั๊มเพจหรือว่าปั๊มแพลตฟอร์มต่างๆนะผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ SPESMM ไว้ใต้คลิปนะผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ